เอาน้ำร้อนมาส่งจ้า
มาเลย ขอบคุณครับผม โอ้โหร้อนเลยเนาะ รายการเลย สวัสดีครับบ่าวรันนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
อี พี นี้ก็มาเจอกันช่วงเช้าๆนะครับ ที่เถียงนาบ่าวรันนี่เองนะครับ ก็เช้านี้นะแดดไม่ออกอีกแล้ว น่าจะหลายวันแล้วเนาะไม่ไม่เจอแดดเลยครับผมหลายวันแล้ว
แม่นจ้า
อ้าวเดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนเอ็ดวีครับผม ก็เช้านี้บ่าวรันนี่ได้ไปใส่กุ้งไว้เมื่อวาน แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าว่าจะชวนสาวดำไปดูอยู่ว่า จะได้กุ้งมาทำเมนูเช้าหรือเปล่า แล้วก็ถ้าได้จะเอาไปฝากปู่ด้วยปู่ก็บ่นอยู่ว่าอยาก
ป๊าด
กินตำกุ้งบ่ได้ใส่กุ้งบ่ช่วงนี้บ่าวรันนี่ก็เลย
<laughs>
วิ่งไปใส่เนาะเพราะว่าเพิ่งดาว ตุ่มดักกุ้งมาใหม่สาวดำเพิ่งอนุมัติให้ซื้อราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ โอ้ซื้อยากมาก <laughs> อุปกรณ์หากินนี่นะฮะ
บ่าวรันนี่ ฮู้บ่เป็นหยังจึงเพิ่งอนุญาตให้ซื้อ
ทำไม
เพราะว่าบ่าวรันนี่นั่นไปซื้อสะดุ้งสองเทื่อแล้วจ้าแล้วก็ไปตึก้สะดุ้งอยู่ห้องน่ะบ่ได้ปลาจักโต
โอ สะดุ้งอันละเก้าสิบบาทนึงนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ถึงช่วงยกยอ เดี๋ยวต้องรอให้ฝนมาก่อนฝนยังไม่มาอยู่ครับผมฝนก็มาบ้างไม่มาบ้างแต่มาไม่หนักนะครับผม
แม่นจ้า
ถ้าปีที่แล้วเนี่ยหลังเทียงหน้าบรินี่เนี่ยน้ำท่วมเลยครับผมเป็นน้ำหมดแล้วนะถ้าเป็นปีที่แล้วนะ แต่ปีนี้เนี่ยน้ำจะอยู่ในทุ่งนาก็ยังไม่มีเลยนาอีกที่หนึ่งบรินี้ก็ยังไม่ดำตอนนี้รอน้ำจากเขื่อนไหลมาแล้วก็รอฝนด้วย ไม่รู้ว่าอะไรจะถึงก่อนกัน ปล่อยจากอ่างเก็บน้ำก็ชาวบ้านแย่งกันน้ำตอนนี้นะไม่ถึงนาเราเลยเพราะว่านาเราอยู่
ผู้ใดนาอันทางเทิงน่ะเอาก่อนเจนเบิดจ้าน้ำนะ
ข้างล่าง เนาะปีนี้ถือว่าทำนาก็ยาก หาอยู่หากินกะค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันครับผม
แม่นจ้า
นะดื่มกาแฟ
เอาเลย
โอโอวัลตินบ่
แม
อย่ากิน่บ่อยนะโอวัลตินนะ
น เป็นหยังล่ะบ่าวรันนี่
มันมีครีมเทียมมีอันปรุงแต่งเยอะ
จ้า
ต้องกินสดๆแบบนี้นี่
สาวตาดำบ่ได้กินบ่อยเด้นี่ค่ะกิน บางมื้อก็กินบางมื้อก็บ่กินจ้า เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาปานใด
มา เวลาเยอะ
<laughs>
ไปจะดื่มกาแฟแล้วก็ไปดู ตุ้มดักกุ้งกันนะครับผม ว่าจะเอาวัวออกพ่อออกมาเมื่อกี้นะครับผมถึงวัวเรียบร้อย <laughs>
แป๊บเดียว
ไปดูหน่อยว่าพ่อเอาวัวออกหรือยังอ๋อออกเรียบร้อย
ออกแล้วจ้าบ่ละนี่สาวตาดำสิให้เบิ่งเพราะว่าแม่นะหว่านผักในผักหอมป้อมนะ
นู่น
สามสี่มื้อแล้วสิออกอยู่บ่แต่สูตรนี้เอาสังกะสีปกเมียนเด้
บอ โอ
มาเบิ่ง้จ้า
กลัวฝนตกใส่เนาะ
แม่น
กลัวเม็ดกระเด็นออกนะครับ นี่เอามาอัปเดต ผักบอลนี่ก็แล้วกันว่าตอนนี้ปลูกถึงไหนแล้วนะครับ เป็นไงเอ่ย บกขึ้นเลย
เอ้าบ่ละนี่ คือบ่เห็นน้อ
ผักหอมป้อมนะออกช้านะห้าหกวันพุ่นนะ
ออกออกจ้า
ออกอยู่เนาะ
แม่น
โอ้เอาปีไปก่อน วันนี้ฝนน่าจะตกนะ
ต้อง ต้องสูตรนี่แม่ว่าพอฝนตกทุกมื้อ
นี่อันนี้ก็ผักเอามาบงใหม่ครับผม
แม่นจ้า
ช่วงนี้มีแต่ผักกาดนะครับผมผักอันอื่นนี่ปลูกยากมากช่วงนี้นะ
สลัดสาวตาดำก็มีเด้
สัตว์ก็มีบ่
แม่นจ้า
มีกี่ต้น
<laughs> สาม
โอ้ นี่แม่ก็ปลูกแต่ผักหอมบัวนะครับ แม่บอกว่าจะปลูกขายปีนี้นะเออน่าจะได้ขายอยู่ดอกบาร์นี่ดูแล้ว
แม่นจ้า
<laughs> ไม่ได้รดน้ำเลยช่วงนี้ครับผมฝนตกตลอดนะแต่ว่าตกไม่หนักได้อยู่นะ โอ้ผักกาดบาร์นี่กับเขียวเขียวเนาะ
เดี๋ยวกับเพียงหัวเข่าแล้วนี่นะ
นี่ไม่เกิน สองสามอาทิตย์ได้ขายแล้วนี่ ผักบัวนี่นะ
อันนี้คือ งามไวอีหลีเด้บ่ละนี่
อืมไม่คิดว่ามันจะงามขนาดนี้นะครับปลูกฤดูฝน
แม่น เพราะว่าบางเทื่อเราปลูกยามฝนนี่ก็หัวมันสิเปื่อย
แม่
มีความเสี่ยงหลายเด้
อันนี้ทดลองนะครับบรินี้ก็ทำร่องน้ำเวลาฝนตกให้มันไหลปุ๊บเลยนะครับนี่
ให้มันไหลผ่านเนาะ
ยกคูขึ้นมา
<laughs>
ว่าจะทำหลายๆแปลงแบบเอ้าทดลองก่อนปีนี้ครับผมเพราะว่าเป็นปีแรกนะที่บรินี้ถมดินแล้วก็เริ่มปลูกผักเป็นปีแรกนะครับผม
แม่นจ้า
อืม ข้าวโพดเราปลูกไปสี่วันแล้วเนาะ ยังไม่ขึ้นอยู่นะครับผม
แต่ดินกำลังแตกเด้บ่ละนี่
เห็นสาวตาดำ ไปตลาดทุกครั้งก็ซื้อมาทุกครั้งมาข้าวโพดนะครับบรินี้ก็เลย ปลูกให้เลยนี่ สามแถวนี้งามแล้วนะ โอ้โห
แต่โตปลูกใหม่นี่ยังบ่ออก แต่โตที่ปลูกก่อนนี่เริ่มสิเพียงหัวเข่าสาวตาดำแล้วจ้า
เนาะ บรินี้ก็ปลูกไปด้วยแซมไปด้วยนะครับมาน้อยกัด มาวิ่งเล่นแล้วก็กัดนะครับผมบรินี้ก็เอาเม็ดข้าวโพดมาหยอดตลอดนะ
ลูกๆกับความดื้อเด้
เนาะ กันไม่ได้ครับผม ว่าจะเอาตะข่ายมาอ้อมบัดโอ้ ไม่สบายตาอยากให้มันเป็นที่โล่งๆนะครับประมาณนี้ ได้อยู่ได้กินอยู่หรอก บรินี้ปลูกเพิ่มอีกประมาณสามแถวนี่ยังไม่ขึ้นอยู่นะครับสามสี่วันแล้วน่าจะขึ้นอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นตอนไหน ช่วงนี้ผักก็ยังปลูกได้อยู่นะครับฝนยัง ยังทิ้งช่วงหลายวันอยู่นะ
ต้องฮู้วิธีเด้บ่ล่ะนี่ต้องมีสูตร
เนาะ
<laughs>
ไป ไปดูกุ้งแล้วว่า จะได้มาทำเมนูเช้าหรือเปล่านะครับผมยังไม่มีข้าวอาหารเช้าอยู่เด้เช้านี้นะ
ไปจ้า
ไปมาถึงที่ที่บ่าวรันนี่ใส่ตุ้มดักกุ้งไว้แล้วครับผม ก็ไม่ได้มาใส่ เฮ้ยสองเดือนนะบ่สองสามเดือนนะครับผม
โดนแล้วจ้า
เนาะตั้งนานแล้วไปลุ้นกัน
<laughs>
ว่าจะหมานบอเช้านี้นะครับ
สิหมานบ่น้อ
จะพอก้อยอยู่บ่ จำได้ไหมว่าใส่ตรงไหน สาวตาดำมาใส่ด้วยนะครับเมื่อวานนะ
นี่จ้า
เจออยู่บ่
เห็นอยู่บ่ละนี่
โอ้เอาได้ไหมล่ะ
บ่ถึงได้นี่นะ
อ้าว มาลุ้นอันแรกกัน จะมีกุ้งบอ หรือไม่มี
มีบ่มีบ่
โอ้หอยเชอรี่ครับผม
กุ้งมีอยู่บ่ล่ะ
แล้วก็ได้กุ้งตัวเดียว
โอ้
อันแรกไม่มาเลยครับผมได้กุ้งสองสามตัว
อ้าวอันที่สองสิหมานบ่
บรินี้ใส่ไว้สิบอันนะครับผม
ฟิว
โอ้กุ้งตายหมดไหม
ป้าบ่ละนี่มัน
ผู้
เป็นจังไดล่ะ โอ้หมานอยู่เด้ล่ะ แต่ว่ามันตายเบิดสงสัยมันเข้าแต่มื้อคืนเนาะ
<laughs> มันจมเราใส่จมน้ำ
โอ้ยเสียดายค่ะ
ที่จริงเราต้องให้มันอากาศมันนิดนึง
จ้า
ลูกปลาคอก็เข้าได้นี่
ลูกประคอกกับเขาไป
เราใส่จมน้ำมันขึ้นมาหายใจไม่ได้นี่
นี่ดิ สาวตาดำให้เบิ่งจ้า
ปลาหมัดก็ได้ เอา
ได้ฮอดปลามัดปลาเห็บ
เออหมานอยู่นะครับผม
<laughs> หมานจ้าดังที่สองนี่หมานถ้าเบิ่งดังที่สามว่าสิหมานอยู่บ่
ไป วางไว้ก่อน ใส่สิบดาง
จ้า
ตัวนี้หมานแน่นอน
แมนบ่
ดูเลยครับผม
ใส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 
อืม ไม่อยากจะเอ่ยเลยครับผม
ปอ
เกือบกำหนึ่งกำน้อยนะ
คือคักแท้ลาบอละนี่
หอยเชอรี่เอาไหม
บ่เอาจ้า
บ่อยากเอ้ย
โอ้ย
บ่อยากก้อยหอยบ่
บอบอบอ
ป้าเสียดายบรินี้ใส่จมน้ำ ที่จริงเราไม่ต้องใส่จมน้ำนะ
อ๋อ
บรินี้ก็ลองใส่ดู โอ้เกือบกำหนึ่งนะครับ
หมานแล้วจ้าอันที่
ก้อยกุ้งแน่นอน
อันที่สามเนาะนี่นะ
แต่สระนี้นะมันไม่ค่อยมีกุ้งนะสระนี้เยอะ นี่ดูตัวนี้
เบิงเบิงสาวตาดำว่าคือสิบ่มีดอกหม่องนี่นะ
เนาะมันเป็นสระนะสระนั้นน่ะเยอะกุ้งอ่ะ โอ้โห มีเหมือนกัน
มีอยู่บ่ ปลา
กุ้งหอยปูปลาไม่ได้แต่ปูครับผม
ครบสุดมีหดปลามัดปลาเม่นนี่กุ้งยังสดอยู่เด้ตัวนี้นะบ่าวละนี่ก็มีแต่ว่าบ่มี
เอาไปตั้มไหมหอยเชอรี่นี่
โอ้มันพี่อยู่บ่ล่ะ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่าหอยเชอรี่กินได้นะบอลนี่ บ้านบอลนี่เนี่ยเยอะมากครับผม ไม่ค่อยจะกินกันนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นหอยเชอรี่ในทุ่งนาเนี่ย เขาใส่ยา กำจัดหอยแล้วก็มันจะเป็น
อ๋อ
มีสารเคมีตกค้างนะ
จ้า
บอลนี่ก็เลยไม่ค่อยกินครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ใน ในบ่อบ่อในบ่อในสระหรือว่าในอ่างเก็บน้ำเนี่ยกินอยู่ แต่ว่าในทุ่งนาเนี่ยไม่นิยมกินนะครับผม แต่ส่วนมากชาวบ้านจะเก็บไปขายแล้วเขาก็จะไปส่งร้านส้มตำ
เอาเลยน้องตัวนี้สิหมานอยู่บ่เนาะ จ้าเอหมานแท
โอ้ได้อ้ยู่สามสิบสี่สิบตัว
ป้า
เฮ้อเฮ้อ
คือหมานแท้เนาะคันมันหมานแบบนี้สาวตาดำก็สิให้ดาวหลายๆอยู่เด้แนวใส่กุ้งนี่
บ่อนี้กุ้งไม่ตายเลยนะ
โอ
สดทุกตัวเล้ย
คักอีหลีจ้า
เฮ้ยหมานมันหมาน
ไป
ตัวนี้มีบ่
น้องตัวนี้สิหมานอยู่บ
มีอยู่นะเห็นมันดิ้นอยู่นะ
่ เอาเอาเลยเอาเลย จ้าเอ ป้า
โอ้
มื้อนี้วันหยังเนาะคือหมานแท้เอ้า
โอ้ โอ้โอ้ โอ้นึกว่าจะไม่มาเลยครับผมนี่นี่นี่
ป้า คักอีหลี
ดิ้นเร็วๆอยู่
คักเนาะบอลนี่เนาะ
<laughs>
สมบอกว่าสิมาใส่เอากุ้งประมาณโลหนึ่งสองโลอยู่เด้ล่ะ
ได้เอากุ้งไปฝากปู่แล้วครับผม ไปหาปู่ปู่ถามมาบอกมีกุ้งบ่ช่วงนี้บอกนี้ก็เลยอ๋อเดี๋ยวไปใส่ให้ปู่ สดๆ
สดสดบ่มีตัวตายเลยดังนี่นะ
เนาะ แต่บ่อนั้นทำไมมันตายฮะอันนี้ก็ใส่จมน้ำคือกันนะ
สงสัย สงสัยน้ำห้อนโพดบ่
มาเลยสองอันสุดท้าย
จ้า
อยู่นู่นกับอยู่นี่
มีบ่มีบ่
โอ้โห
ป้า
น้อยกว่าตัวก่อนนิดนึง
สาวตาดำว่า
โอ
บอลนี่คือหมานแท้เนาะ
้ สงสัยจะได้ขายแล้วแหละวันนี้นะไม่พอกินแล้ว
พุ่นเด้
เกินคำว่าพอกินแล้วครับผม
ได้ตั้งหลายเด้จ้า
เดี๋ยวไปลุ้นตอนเทพุ่นละ
ยังเหลืออันสุดท้ายสิหมานบอเบาละนี่
ไม่หมานก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก่อนนั้นนั้นหมานแล้ว
อู้หูย
โอ้ได้อยู่นะ
ป้า
โอ
มือนี่คือมีแต่ดางมันหมานถูกดางเลยสงสัยเป็นน้ำดาวออกมาใหม่นี่บ่เนาะ
้ <laughs> ใส่ครั้งแรกครับผม
อืมยิ้มเวอะยิ้มเวิน
ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวตัวนี้นะสระนี้นะตัวใหญ่ๆนี่นี่นี่อยากให้ดูจริงๆ
ป้า แต่เห็นบ่คักได้บ่ละนี่
ไปดูที่เถียงนาแล้วกันนะผม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะนี่ดิ้นเดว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 อยู่ครับผม
หมาเนาะ
สมกับ ไม่ได้มาใส่นานอยู่นะเพราะว่าเอาไว้ให้กุ้งใหญ่
หมาเนาะ
ตอนนี้ก็กุ้งใหญ่เรียบร้อยนะครับ
นานอ้าวเฮ้ย
ดีใจดีใจในของกิน
โอ้ย
ไข่เจียวบอสเนาะ
ป้ามีแต่กุ้งเท่านั้นเลยจ้า
ของเท่ของเท่นี่
พลึกว่ากุ้งนี
ตุ้มนี้ได้ประมาณนี้
่
ตุ้มนี้ได้ประมาณนี้ครับผม
ถือคูอันเลยจ้า
โอ้โห
บาลนี่คือหมานแท้เนาะหากินมันหมานแบบนี้
ได้เมียมาในหากินหมานมากนะครับผม เดี๋ยวดูยอดผักกระเดาก่อนว่ายังมีหรือเปล่าเอาไปกินกับ ลวกลวกผักกระเดา ตำกุ้งหรือว่าก้อยกุ้งแซ่บๆมีอยู่บ่เนาะ
จ้า ป้าป้าไปเบิ่งป้า
มีไหมเอ่ยยอดผักกระเดา
มีอยู่จ้า
แต่คือสูงใช่ล่ะ
สูงหั่นล่ะบาลนี่สิเอาได้อยู่บ่
โอ้โห น่าจะไม่ได้กินครับผม สูงแฮะ
ไม่กะตำตำ
นู่นนู่นนู่น นู่นนะครับ ไปไม่เป็นไรเรามีผักกาดอยู่
บ่เอาบ่
สูงโพดบ่มีไม้แม่น
ปะ เดี๋ยวมาแวะหาปู่ก่อนจ้า อยู่บ่น้อ
พูนพูนพูน
ป้าดเห็ดพี่สางเด
ฮัลโหล
้ สวัสดีจ้าเห็ดพี่สางแต่เศร้าแท้
<laughs> ทำคนตี
ป้า
จะไปตีผู้ใดเนาะนะ
ดพูด <laughs>
ปูน ปู่อายุเก้าสิบสองยังนั่ง
มาเพียงเดียวเลย
เรามาเอากุ้งมาให้เดี๋ยวเห็นบ่นว่าอยากกุ้ง
กุ้ง
ตำอยู่บ่
จำ
โอ้ตำนะครับ
นั่ น <laughs> เอาผักแก้มอยู่บ่
ไม่หน่อยแค่บ่
จ้า
สองกรัม
พอกินอยู่บ่สู่
พอ
<laughs>
ยาบ่พอสู่บุ
เพิ่นห่วงเพิ่นห่วง
มีแมงแคงอยู่บ่อันนี้ต้นคอเลยนี่
เพิ่นห่วงย่านหลานบ่พอกิน
มันน้อยบ่กิน
ได้หลายอยู่จ้า
มันให้กิน
ไปจะแบ่งให้ไป
เอาผักกลับอยู่บ่ กินผักอยู่บ่
วันไหนก็
กินผักอยู่บ่
อืม
<laughs> ผู้เพิ่นกำลังเฮ็ดอันด้ามค้อนตีอยู่จ้า นั่น เล็งไปเล็งมา <laughs> เล้าไปเล้ามา
คือวัยรุ่นนี่เด้อปูนะ
<laughs>
ไม่เอาไม่
ไป
ข้าวสุกแล้วบ่
เดี๋ยวแบ่งกุ้งให้ก่อน
ข้าวสุกแล้วบ่
ถูกแล้ว
สุกแล้วโอ้ เอาตัวใหญ่เอาตัวน้อย โอ้แค่นี้ก็อิ่มแล้วปูนะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยบ่
สดๆเลยนี่นะ
เออ
แม่นจ้า
ยิบนึงก็อิ่ม
เอาตัวน้อยเพราะว่าปู่ต้องเอาไปตำ
เออ
<laughs>
ไปทำ
อ่านี่มาดูนี่ ยังสดๆเลยนะครับ
เออ
โอ้เพิ่นถารุ่นเด้
หา หากินยากกันเด้อ
เออเมื่อสิได้กิน
เมื่อกับจะค่อยกินโอ
ป้านี
้
ก็กิน
อันนี้อันเดียวเลยนี่
กูขยันก้อย
เอาหลายอยู่บ่
โอ้ยทำไมไม่เหลือน้ำ
สนี้ก็เหลือแล้ว
เออ
โอ้
บ่ไม่ได้กินหลายบ่
บ่
โอ้ไม่กินหลายนะครับผมนี่
เออ
โอ้ยังไม่ไข่อยู่นะนี่กุ้งไม่ไข่เลย
เออ
ปูมาก้อยเด้ปูก็ได้
เอากิน
จะตามเองหรือจะให้หลานไพ้ตามให้
โอ้ยแล้วยังเห็ดกินหรอก
โอ้ยังบ่หิว
ยังบ่หิว
กินอยู่บ่ข้าวต้มวันนี้จะทำข้าวต้มอยู่นะ
บ่บ่จะเอามา
บ่บ่อยากข้าวต้มดิ <laughs> กลับไปจะทำข้าวต้มอยู่เพราะว่าพ่อบอกแล้วนี่เนี่ยปวดฟันสองวันแล้ว
อืม
พ่อกระบนแล้วเออเห็ดข้าวต้มให้กินหน่อยกลับไปนี่เนี่ยข้าวต้ม
เออ
บอกให้ตำให้เนาะจะตำเอง
บ่ ทำเอง
โอ้จะตำเองนะครับกลัวบัวเซฟดิ
เพิ่นยังบ่อยากกินข้าวแต่เช้าจ้า
นะ
บรินี้เขาจะกลับแล้วป่ะนี่
สวยคิดสวย
แม่น
กินสวยเด้
เออ
บรินี้เขาจะกลับแล้วทำข้าวต้มให้พ่อพ่อกับฟังเอ็ดเวียก
ร้านเพิ่นก็เอากุ้งมาแบ่งให้ปู่จ้า
โดโด
เขาเห็นเรียกไปทางไหนบอก จะดีเลย
ตัดหญ้าบ่ เลี้ยงงัว
โอ้ทางญาติที่บอกนั่นไม่ได้
กลับแล้วเด้อปู่
เออไป
ไปไว้ตามตอนเที่ยง
เออ จำแล้วก็ค่อยโอ้
ก่อนกลับมื้อเที่ยงนะสาวตาดำกสิมาหันแวะเอาหมากกะถินเมื่อกินกับตำกุ้งก่อนจ้า เบิงเบิงหมากกะถินอยู่นี่นี่นะเป็นดูดูสาวตาดำมาเอาเมื่อกินตลอดเด้
มีแต่ยอดนะ
แล้วก็เป็นดอกขึ้นมาแล้วก็เป็นหมากพี่พี่บารนี่อยู่ลุ่มพี่จ้า พี่หลายแท้
มีแต่อันเก๋นะ อู้ใครมาตัดหญ้าเนี่ยคือคักแท้ เอ
<laughs>
อ รู้จักความมันเนาะแบบนี้มาใส่เบ็ดสบายเลยแล้วนี่ แต่ก่อนนะโลกโลกตรงนี้นะ
แมน
มันมีแต่เป็นหมากเจ้าของ
เอาเลยจ้า
เป็นเม็ดอะไร
เอาหมาก แมนเอาหมากแก่มานี่ล่ะ ได้พอกินแล้วก็เดินทางกลับเถียงนาจ้า ตูบหน่อยนี่เป็นตามานั่งดินเนาะ
นอนเว้นบ่ เออเย็นใช่นี่เป็นกระเบื้อง
อ้าวเหยียบกุ้งสลีซะเด้อ
โอ้ใครมาเนาะ ใครมานี่
ป้า
โอ้อาจารย์เติงบ่ โอ้สมาคมกาแฟบอลนี่กลับมาแล้วนะครับผม
คือมาเปิดร้านก่อนแท้เนาะแต่ว่าบอลนี่ก็เปิดร้านแต่เช้าพุ่นเด้
บอลนี่เปิดร้านหกโมงครึ่งอาจารย์เติงมาเปิดร้านเกือบสองโมงแล้วครับผมโอ้
<laughs> เปิดร้านสายแท้ลูกค้าเฝ้าไปงานไปการเบิดละจ้า
พอดีเลยกินก้อยกุ้งด้วยกัน โอ้โหอาจารย์เติงได้สารกาแฟจากไหนเนาะ
แม่จันใต้
แม่จันใต้โอ้โห
หลังจากไม่ได้เจอกันหลายวันอาทิตย์
ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์อาจารย์เติงไปออกงานอยู่
อาทิตย์ ขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะเอางานไปโชว์ นี่งานอาจารย์เติงก็เป็นที่วางแคคตัส
เดี๋ยวนี่เป็นดิปเปอร์
นี่ ผลงานอาจารย์เติงก็คือ dipper นี่ไปออกงานที่ขอนแก่น
ได้ที่หนึ่งบอ
เอางานไปโชว์
<laughs>
งานไปโชว์นะครับผมเป็นงาน handmade เพิ่งได้เจอกันหลายอาทิตย์
แม่นจ้าหลายคนถามหาอาจารย์เติงหลายหลายเด้บ่เห็นหน้าอาจารย์เติงโดนแล้วไปใส่น้อวะ
อ่า
เอาอาจารย์
อาจารย์เติงไปออกงานอยู่ไสบอกแน่อยากไปอันอยากไปทักทายเด้เพิ่นว่า
โอ้ เอฟ ซี หลายเนาะ
อีกสามวันนี่ก็ไปออกงานในเมืองนะ
พรุ่งนี้เลยแหละ
เออพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้
โอ้
พรุ่งนี้ออกงานในเมืองต่อ
อืม
งานมีสามวันเป็นถนนคนเดินอ่าแถวๆหน้าวัดท่าเชิงชุมเนาะ
อืม
เออวันนี้จะชว้นถาดำไปลอกงานอยู่
โอ ปา
นะ
ดคือคักแท้
มีกิจกรรมเล่นพินนำเด้ว่าจะเข้าไปม้วนซื้อนำกันอยู่นะ
โอ้
เมื่ออื่นเมื่ออื่นเมื่ออื่น
อ้าว
อ่ะกินกาแฟ
ยกสดยกสด
ยกสอง อันนี้นี่ดึงก้นเลยวันนี้อันมัดไปนี้
โอ้
ดึงตุ๊ดเลยนี่
หมดแล้วนี่ตัวนี้บ่มีเลย
ตุ๊ดไปนี่ นี่ เอาบ่ เอาก้อยกุ้งแซ่บๆให้อาจารย์เติงกินนะครับวันนี้ โอ้
ป๊าดตั้งหลายเนาะ
อาจารย์เติงเอ๋ยปั่นกุ้งเลี้ยงไว้นี่นะตัวบักใหญ่ <laughs> นี่นี่
อ๋อถึงแค่นี้
มี
เหมือนเลี้ยงไว้ได้
มีแต่ตัวงามๆเด้เนาะ
ให้อาจารย์เติงบ่โชว์ฝีมืออาจารย์เติงเฮ็ดกินแซ่บได้
ปลา ไม่อย่างนี้ปลามัดบ่นี่
ให้อา
ปลาหมัด
ให้อาจารย์เติ้งอัน
โอ้
ก้อยบ่
ก้อยบอ
เออให้อาจารย์เติงก้อยเนาะ
สาวตาดำมาละ
เติง
<laughs> ก้อย
เติงให้กินแซ่บเด้อ โอ้ยพออยู่ นี่นี่นี่
โอ้ปานอยู่ในหน้าเลยนี่ตัวใหญ่สำนี้เลย นี่พยายามบ่ทันนี่มันตายนี่
บ่ บ่ได้ใส่ไปสองเดือน
ไปซ่านี่เห็นสิขาวเบิดเลยนี่
เออจะมันเป็นอย่างคือตายเนาะ
บ่โตมันเนาะมันเนาะช่วงนี้สิมันสิตายแล้ว
แต่ตัวใหญ่บ่ตายเลย
บ่ตาย
พอเทออกเบิดขู่ดางแล้วก็เจนอยากครึ่งกะซ้ำบอบาละนี่
โอ้อันนี้ถ้าขายเนี่ย ร้อยสองร้อยเพื่อนนี่นะ
ป๊าด มีแต่โตงามๆเนาะกุ้งเฮาเนาะ
ยังสดๆนะครับนี่มาดูกันว่าได้เยอะแค่ไหน
อืม
อันนี้ขนาดแบ่งให้ปูเลยนะ
เอามือขล้นเด้บาละนี่
นี่ คารุนบ่
แม่นขล้นเบิ่งดู
นี่
กันเลย
ป๊าด
โอ้โห ตั้งหลายเลยนี่นะภู
อือหื
ป๊า
อ
ขายครับผมยี่สิบบาทยี่สิบบาท
โอ้ยบ่ได้ละเนาะ
<laughs> ซื้อตอนนี้นะ ถ้าไปอยู่ตลาดแต่ไม่ได้เด้อนี่ร้อยสองร้อยผู้เด้อนะ ไปก้อยกุ้งน่าจะก้อยครึ่งนึงเนาะถ้าก้อยหมดนี้จะกินไม่หมดได้นี่
โอ้
แม่น
หลายแท้
นี่ปูอีกนะ
โอ้ปลามาจากตัวบักใหญ่ เก็บผักเลยครับผม
เอาอยู่บ่มาแข้งนี่
เอาจ้า
คือสาวตาดำสิบอกว่ามาแข้งต้นนี้นะบ่าวรันนี่มากินแต่สาวตาดำเป็นคนกินคนเดียว
<laughs> พ่อเป็นคนปลูกนะนี่
แม่น
ดกดกนะครับ
แม่นจ้า
บรินี้ปลูกด้านหลังนะยังบ่เป็นหมากอยู่
จักว่าจังใดเนาะขนาดปลูกมาแข้งยังบ่เป็นหมากเลยบ่าวรันนี่
สงสัยคนละพันนะครับผม อันนี้พ่อก็ไปขอข้าเจ้ามาเลย เอามาปลูกเหมือนจะไม่คืนผัดคืนเฉย เอาผักกาดด้วยนะ สักหนึ่งกรัม
จ้า
เอาต้นแซ่บๆนะกรอบๆ
เดี๋ยวสาวตาดำเก็บให้นี่สาวตาดำสิย้อนเอาแต่โตที่มันอันทีๆตัวใดมันห่างบ่ต้องเอาเพราะไว้ให้มันเกิดดอก
เอาเลยมันจะเป็นดอกอยู่บ่
เป็นจ้า
กินทุกวันเดี๋ยวก็หมดนะครับ เสียดายเนาะยอดกระเดาแบบนี้อยู่สูงโพดนะครับไม้เหม็นก็บ่มี
แมน พอละจ้าเอาแนวละนิดแนวละหน่อย no
มะเขือด้วยนะ no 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 ลองแตง no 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 อย่าเข้าไปนะเด็กๆนะ
<laughs> แงง
อีกสามตัวขึ้นไปนากับพ่อแล้ว
แงง ไปลูกปะ
เอามะเขือด้วยครับผม
ป้ามะเขือเฮากับบาวลานี่
อืมพอดีเลย
พอดีอันครบปัวครบปัวแม่นบ่
เอาสักสี่ห้าลูก
เบิ่งเนี่ยผู้
โอ้
สิบ่ได้เฮ็ดมักเนียนมะเขือให้บ่าวรันนี่กินอีกแล้วบ่น้อสาวตาดำนี่
ยากอยู่เด้ มือหน้ามือหน้ามือนี้กินกุ้งก่อน
นี่เอาสิลูกเนาะ
จ้า หอมบัวกับงามงามครับผม เดี๋ยวล้างกุ้งก่อนนะครับผม สาวตาดำบอกจะเอาตัวที่มันยังดิ้นอยู่ไปก้อยนะครับ
แม่นจ้าส่วนตัวที่มันสลบแล้วสาวตาดำจะเอาไปขัวเด้
โอ้สองเมนูบ่
แม่น
อ่าสองเมนูนะครับ
ป้า
สุดๆเลยนะ
ว่าแต่สะออนอีหลีเด้บาลานี่ไปใส่กุ้งมื้อนี้นะเดี๋ยวสาวตาดำซาวให้เบิ่งผู้
วันนี้กับโบมั่นใจว่าจะได้นะครับผมไม่ได้ใส่ประมาณสองเดือนแล้วนะ
แม่น
โอ้
อันนี้คือแบ่งให้ปู่กะ น้อยหนึ่งเพราะว่าปู่บอกว่าบ่กินหลาย
ปู่กินข้าวไม่ไม่เกินสิบคำนะครับ
แม่นจ้า
เอาล้างเลย โอ้ลูกเพื่อกันเนาะ
แต่ง
ลูกก็นั่งเฝ้านะลูกนะ
ต้องแต่งลูกบอลนี่จ้า
โอ้นั่งเฝ้าแม่เด้อ <laughs> ไว้ว่าจะกินข้าวหวังแตง
น้อย
รู้จักความมันเด้อต้องแต่งนะ กระแตงแต่งแตงกระแตงแต่งแตงมา พร้อมทำเมนูครับผมอ่าก้อยกุ้งแซ่บๆยามเช้า
อัน อันนี้คือก้อยเอาบ่แม่นตำเอาเด้อจ้า นี่ เผ็ดลงไป
โอ้ระวังมันกระโดดนะใส่พริกลงไปนะ
ข้าวคั่วกับพอดีเบิร์ดเลยบาละนี่แม่นจ้า
โอ้จนหมดเลยเนาะ พอดีอยู่บ่
พอดีจ้า
อ้าวแป้งนัวนิดนึง ฟึบ เลยพอดีแซ่บ
น้ำปลาจักหน่อย
ระวังมันกระโดดนะหาฝาปิดหรือยัง
บ่โดดจ้า
อ้าว ต้องใส่ปลาร้าน้ำเดียวนิดนึง
ปลาแดกน้ำบอ
แมน
จ้า
ปลาร้าจักหน่อยนะครับผมเพิ่มความนัว
นี่
อู้พอดีหอมเลยทีนี้นะ
พอดีเบิร์ดสงสัยต้องได้ซื้อใหม่ให้สาวตาดำแล้วล่ะ
<laughs> โอ้
ยังพักเด้บอละนี่
เร็วเร็วมันกระโดดแล้วนะ โอ้ อ้าวคนครับผมปลาสดสด มีกระโดดหนีด้วยเอา
เป็นตาแซบอยู่บอ
มะนาวล่ะ
หมักนาวกับมีจ้า เดี๋ยวบีบลงทีหลัง
อืม เสียบแน่นอนไม่ได้กินนานแล้วนะครับ เอาเปรี้ยวๆครับผม
อืม
เรียบร้อยครับผมก้อยกุ้ง เหลืออีกหนึ่งเมนูเนาะ
แม่นจ้า
จะคั่วนะครับผมคั่วใส่น้ำปลาแซ่บๆนี่เหลือตั้งเยอะคั่วนะ
ตั้งหลายเด้
อ๋อ ที่เรียกว่าจะเอาใส่ตู้เย็นไว้ไม่ดีกว่าไม่สดคั่วไว้เลยนะครับ
อุ้ย
วันนี้แม่ก็ไปรับจ้างดำนานะครับ บอลนี่ไม่ให้ไปก็ไปเหมือนเดิม <laughs>
อยากไปเด้บาลานี่
ไปหาตังค์เพิ่นว่าแม่ว่า คั่วกุ้งใส่ใบนางตู่นะครับ
แม่นจ้า
โอ้หอมๆเลยอืมไม่ได้กินนานแล้วเมนูนี้
<laughs> ได้กินแน่นอนละมื้อนี้นะบาลานี่
เอาแซ่บๆเด้อ
จ้า
พร้อมเสิร์ฟครับผมสุกเรียบร้อย
นี่
กุ้งสดๆอืม
อันนี้แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งจ้า
ไม่ไว้ให้พ่อครึ่งหนึ่งนะครับ ก้อยกุ้งครับผม โอ้โห ครึ่งหนึ่งเหมือนกันเอาไว้ให้พ่อนิดนึงเออเอาหมดเลยพ่อกินข้าวต้ม
นี่จ้า <laughs> พ่อ
พ่อปวดฟัน
พ่อเจ็บแขวคือกันกับสาวตาดำเลยเด้
แมน บรินี่ก็ต้มข้าวต้มให้เรียบร้อยเมื่อกี้ เอาไหมข้าวต้ม
บ่จ้าสาวตาดำบ่อยากกินข้าวต้ม
โอ้บรินี่เอสเอฟเลย
<laughs>
อ่ะ อาจารย์เติงหิวข้าวแล้วครับผม
เป็ดจ้า
นี่ ข้าวต้มก็ เต็มหม้อครับผม สาวตาดำไม่สนใจเลยเนาะเอาไว้ให้พ่อ อันนี้หน่อไม้ต้มนะครับผม พี่ชายวันนี้หามาแต่เมื่อคืนพอดีเลยนะครับตอนเช้ามา ก้อยกุ้งที่กับต้มหน่อไม้โอ้เข้ากันมากเลย เรียบร้อยครับผม อาจารย์เติงนอนรอจนหลับนะครับอ่าแซ่บๆนำกันเช้านี้นะครับ มาครับผมทานข้าวด้วยกันครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เอาอาจารย์เติงขอเซลฟี่ซะหน่อย อันนี้แกลูกฮวก ไปหาเองนะอาจารย์เติง อยู่ตลาดเมื่อวาน
แม่นบ่ไหว บ่
สารดำอยาก แต่แถวนี้เขาดำนาหมดแล้วไม่มีลูกฮวก
อืม
เอา
ปลากุ้ง โห ยังเต้นอยู่
เจริญอาหารวันนี้
โอ้
กุ้งเต้นของเด้อะไรนี่
บ่คิดว่าสิหมานปานนี้เด้จ้าบ่าวรันนี่น่ะหมานหมานเด้
ไปใส่ล่าสุดก็คือใต้กุ้งประมาณยิบมือหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เลยไม่ได้ไปใส่เลย
อืมอร่อย
หน่อไม้กับพอดีเลยเนาะ
นั่นจ้า
เหมือนพี่ชายบอลนี่รู้ว่าจะมีก้อยกุ้งตอนเช้าเอาหน่อไม้มาส่งตอนกลางคืน เหมาะเลย
ถ้ามีมะกอกมันจะการเลย
มา
บ่มี
ใส่มะกอก
เพิ่มเพิ่มมะกอก
มะเฟืองใส่กับเซฟเลย
แซ่บบอบาวรันนี่
สุดยอด
อาจารย์เติงแซ่บบอ
น้องอาม
สูตรโซปปลาบ่
แม่นจ้า เสียดายบ่มีมะกอกบีบหวดเนาะ
แม่ แม่เบอร์
วันนี้สูตรข้าวคั่วหมดเดี๋ยวนิดนิดนึง
<laughs>
เจริญอาหารเนาะ ผักก็มีทุกผัก กินเมนูบ้านๆหน่อยนะครับ เป็นไงครัวกุ้ง
แซ่บหลาย